ตอบคำถามวีซ่าเดือนสิงหาคม 64 อันนี้คือเป็นการตอบคำถามของเพื่อนๆที่จะไปต่างประเทศ คือคำถามมาจากวิดีโอเนี้ยอัปเดตข่าววีซ่าเชงเก้นวันที่ 22 สิงหาคม เข้ายุโรปได้ไหม ต้องบอกจริงๆว่า คือช่วงนี้ กฎเกณฑ์ต่างๆเปลี่ยนบ่อยมาก ฉะนั้นเราไม่สามารถฟันธง ได้ว่าบอกไปแล้วปุ๊บก็คือจะชัวร์ 100% หรืออะไร แล้วก็หลายๆประเทศก็ยังมี ข้อยิบย่อยที่ต่างกันอีก ครับ แต่ว่าเอาขอพูดแบบรวมๆแล้วกันนะครับ ก็คือรวมๆว่า เป็นภาพรวมอ่ะ แล้วก็เราจะต้องไปดู กฎยิบย่อยของแต่ละประเทศอีกทีหนึ่ง ทีนี้ต้องหมายเหตุก่อนว่าที่เขาปิดกั้นตอนนี้เฉพาะกับวีซ่าระยะสั้นเท่านั้นนะครับ วีซ่าระยะสั้นก็คือท่องเที่ยวนี่แหละ ที่คือเพื่อนๆต้องฟังต่อก่อนนะ ฟังให้จบก่อนนะ ไม่ใช่ว่าได้ยินปุ๊บก็ถอดใจอะไรเงี้ย คือปิดกั้นวีซ่าระยะสั้นท่องเที่ยวเยี่ยมเยียน แต่มีข้อยกเว้นอยู่ ส่วนวีซ่าระยะยาวครอบครัวเรียนทำงานปกติเข้าได้อยู่แล้ว แต่ย้ำว่าเรียนกับทำงานคงจะต้องยาวนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าทำงานแค่แป๊บๆกลับอะไรอย่างนี้ หรือเรียนแค่เรียนภาษาแป๊บๆไม่ถึง3เดือนแล้วกลับอันนี้ไม่แน่ใจ ฉะนั้นที่เราจะพูดส่วนใหญ่ก็หมายถึงวีซ่าเชงเก้นไปยุโรปไม่เกิน 90 วันนะครับ ก็คือแบ่งออกเป็น2กรณี คือแบ่งเป็น2กลุ่มนะ เมื่อก่อนจะบอกว่ากลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มเยี่ยมเยียนอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวละ ก็คือแบ่งเป็นกรณีฉีดวัคซีนกับยังไม่ได้ฉีด หรือฉีดแต่ไม่ครบโดส นะ ก็คือแค่2พวกฉีดกับไม่ฉีดเท่านั้นแหละ อันนี้อยากโปรโมทลิงก์นี้นะครับ ดูตามหน้าจอหรือว่าเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ gonoguide.com/reopen ซึ่งเราก็ได้กลับมาอัปเดตแล้ว <laughs> ก็อย่างที่บอกครับแบ่งเป็น2กรณีคือฉีดวัคซีน กับยังไม่ได้ฉีดหรือฉีดไม่ครบ ก็คือพวกเดียวกัน กรณีฉีดวัคซีนแล้ว สามารถเข้าได้เหมือนวันเก่าๆแต่ไม่ใช่ทุกที่นะ ต้องไปเช็คอีกทีนึง แล้วก็ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนส่วนใหญ่ไม่ต้องตรวจโควิดไม่ต้องกักตัวหมายถึงกรณีฉีดวัคซีนครบซึ่งเน้นว่าจะต้องเป็นวัคซีนที่ประเทศนั้นเขายอมรับด้วยไม่ใช่วัคซีนอะไรก็ได้ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในไทยก็ฉีดอะไรกันก็ซีโนแวคแอสตราเซเนกาซีโนฟาร์มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องไปดูว่าประเทศนั้นๆเขายอมรับวัคซีนพวกนี้หรือเปล่าแล้วก็คนที่ฉีดไข้ทั้ง2เข็มก็จะต้องเป็นวัคซีนที่ประเทศนั้นเขายอมรับทั้ง2เข็มมันถึงจะได้ ครับก็คือถ้าฉีดวัคซีนครบก็เข้าได้เลยอย่างที่บอกไม่ต้องตรวจไม่ต้องกักส่วนใหญ่นะต้องไปเช็คแล้วก็ จะมีการกรอกฟอร์มออนไลน์ก่อนเข้าประเทศ ถ้ายังไม่ได้ฉีดหรือฉีดไม่ครบ ส่วนใหญ่จะเข้าได้เฉพาะเยี่ยมเยียน ท่องเที่ยวเท่าที่ออฟรู้ตอนนี้ได้เฉพาะประเทศออสเตรียยุโรปแค่ประเทศเดียวเท่านั้นนอกนั้นท่องเที่ยวถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนยังเข้าไม่ได้ ส่วนเยี่ยมเยียนก็จะเข้าก็ต้องมีเหตุผลความจำเป็นเช่นเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมแฟน หรือว่าเรียนทำงาน คือเอาเป็นว่าถ้าเราคิดว่าตัวเองมีความจำเป็นก็ลองยื่นดูแล้วกัน แต่ทีนี้เยี่ยมครอบครัวก็ต้องมีหลักฐานราชการยืนยัน หรือว่าถ้าเยี่ยมแฟนก็จะต้องมีหลักฐานความสัมพันธ์อย่างเช่นรูปถ่ายคู่หรือว่าตราประทับที่อีกฝ่ายหนึ่งเคยมาไทย ครับก็คือบอกในแล้วตอนนี้กรณีเยี่ยมแฟนคือยังไงนะครับมีรูปถ่ายกรณีเยี่ยมครอบครัว ก็ครอบครัวจะต้องเป็นญาติใกล้ชิดนะพ่อแม่ลูกสามีภรรยาพี่น้องเพราะว่ามันจะมีหลักฐานราชการอย่างเช่นทะเบียนบ้านสูติบัตรอะไรเงี้ยเป็นตัวยืนยันหรือว่า สามีภรรยาก็ทะเบียนสมรส แต่ก็ไม่ใช่ว่าญาติห่างๆเราจะบอกว่าห้ามยื่นหรืออะไรงี้นะสถานทูตเขาจะเป็นคนพิจารณาฉะนั้นถ้าอยากลองก็ลองไม่ได้ห้ามเลยส่วนท่องเที่ยวอย่างที่บอกไปแล้วย้ำว่าถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็มีแต่ออสเตรียเท่านั้น ก็คือแค่ตรวจโควิดก่อนเข้าประเทศอื่นนอกจากออสเตรียคือไม่ได้ ท่องเที่ยวเข้าไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วก็เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ ประเทศไหนที่ยอมรับวัคซีนที่คนไทยฉีดบ้างอันนี้เรามีรวบรวมมาให้เท่าที่เรารู้ ก็ถ้ามีอัปเดตหรือใครรู้มากกว่าก็ช่วยโพสต์ในคอมเมนต์นะครับก็ถ้าเป็นแอสตราไทยเนี่ยก็คือจะมีเนี่ยไงแค่3ประเทศที่ยอมรับ ก็คือเขาจะต้องเขียนว่า AstraZeneca SBS ย่อมาจากสยามไบโอไซเอนซ์ก็มีฟรานซ์ฝรั่งเศส เยอรมนีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ พี่สวิสนี่เขายอมรับทุกยี่ห้อทุกอย่างเลยนะจำไว้แค่ประเทศเดียวเท่านั้นที่ยอมรับทุกวัคซีนที่คนไทยฉีด ถ้านอกนั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง ก็หมายความว่าถ้าฉีดแอสตรา2เข็มย้ำว่าทั้ง2เข็มก็เข้า3ประเทศนี้ได้เลย ส่วนซีโนแวค ครับก็มีตามนี้ออสเตรียไซปรัสฟินแลนด์กรีซ ไอซ์แลนด์เนเธอร์แลนด์สเปนสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์คือถ้าเราฉีดไขว้ อย่างซีโนแวคกับแอสตราก็เนี่ยพี่สวิสได้ ใช่ไหมมันข้างบนนี้มันมีแค่3ชื่อเองอะแต่ถ้าเราฉีดจะเข้าพวกนี้ก็คือฉีดซีโนแวคทั้ง2เข็มนะ แล้วก็ซีโนฟาร์มก็คือต้องฉีดซีโนฟาร์มทั้ง2เข็มก็มีออสเตรียไซปรัสกรีซฮังการีไอซ์แลนด์มาลตาเนเธอร์แลนด์สเปน สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ก็คือเท่าที่สังเกตคือทั้งออสเตรียทั้ง เนเธอร์แลนด์สเปนสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ด้วยก็ยอมรับทั้งซีโนแวคแล้วก็ซีโนฟาร์ม สรุปอีกทีหนึ่งว่ากรณีฉีดวัคซีนก็จะต้องเป็นไปตามที่ประเทศนั้นเขายอมรับถ้าฉีดไขว้ ก็ต้องดูว่าประเทศนั้นเขายอมรับไอ้ทั้งสองยี่ห้อที่เราฉีดหรือเปล่าถึงจะถือว่าใช้ได้ ต่อไปขอปิดชื่อนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเพราะว่าอันนี้คือการตอบคำถามจากคำถามที่อยู่ในวิดีโอ อัปเดตข่าววีซ่าวันที่22สิงหา อันนี้บอกว่ากำลังจองวีซ่าท่องเที่ยวไปเนเธอร์แลนด์แต่ในนัดหมายไม่มีให้เลือก tourist ต้องทำยังไงบ้างก็ใช่เนเธอร์แลนด์เขาตอนนี้ห้ามคือไม่มีให้เลือกเลยมากกว่า ต้องถามทางศูนย์ยื่นวีซ่าไปอีกทีหนึ่ง ว่าตกลงไม่ให้เลยหรือนะครับแต่ในนี้กดเข้าไปดูระบบนัดหมายแล้วก็ไม่มี tourist จริงๆ ก็มีคนมาตอบว่าเขาเพิ่งได้วีซ่าเยี่ยมเยียนมาคือเนเธอร์แลนด์วีซ่าเยี่ยมเยียนเข้าได้อยู่แล้วแต่อย่างที่บอกก่อนขึ้นเครื่องนะครับมีหลักฐานความสัมพันธ์ไปโชว์ให้เจ้าหน้าที่เพราะคนที่จะตัดสินว่าจะให้เราขึ้นเครื่องหรือไม่ขึ้นเครื่องเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ที่ตอนโหลดกระเป๋าเขาจะเป็นคนเช็คเอกสารด้วย เจ้าหน้าที่ของศูนย์ยื่นวีซ่าบอกว่าวีซ่าท่องเที่ยวไม่เปิดช่วงนี้สำหรับวีเยี่ยมเยียนจะพิจารณาเฉพาะกรณีจำเป็น เราผ่านเพราะว่าแฟนพักอาศัยในบ้านคนเดียวค่ะ ครับเอาเป็นว่าออฟเชื่อว่าเยี่ยมเยียนเนเธอร์แลนด์นะได้ออฟเชื่อแต่ไม่ได้บอกว่าถูกนะ เพิ่งได้วีซ่าเยี่ยมแฟนค่ะเคยเจอกันแล้วอันนี้คนต่อมาแต่มีวัคซีนซีโนแวค2เข็ม สามารถเข้าเยอรมันได้ไหมคะ คือเราไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับอ่านเฉพาะอันที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็คือ เยอรมนีถ้าได้วีซ่าแล้วก็เหลือแต่ว่า ตรวจโควิดก่อนเข้า แล้วก็โชว์หลักฐานความสัมพันธ์รูปถ่ายคู่หรือตาประทับที่อีกฝ่ายเคยมา แต่กรณีซีโนแวค2เข็มเยอรมนีเขายังไม่ยอมรับก็ที่เอาให้ดูเมื่อกี้เพื่อนๆก็ไปเช็คดูแล้วกันว่าซีโนแวคก็คือไม่มีเยอรมนีใช่ไหมฉะนั้นแต่เรายังเข้าได้อยู่ถ้าเรามีวีซ่าก็คือตรวจโควิด แล้วก็โชว์หลักฐานความจำเป็นแล้วก็กรอกฟอร์มอย่างที่ออฟเคยบอกมีฟอร์มออนไลน์ แล้วก็มี declaration form ก็เดี๋ยวอันนี้จะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับฟอร์มออนไลน์ก็คืออันนี้ เคยทำคลิปเอาไว้ แล้วก็ฟอร์มเข้าประเทศก็คืออันนี้ อันนี้ ไปสวิสฉีดวัคซีนครบแล้วกลับเข้าไทยต้องจองโรงแรมกักตัวไหม อันนี้นอกหัวข้อนิดนึงแต่ก็เป็นประโยชน์ถ้าจะกักตัวที่กรุงเทพก็ต่อให้ฉีดวัคซีนก็กักตัวต้องจองโรงแรมกักตัว คืออย่างนี้ครับยังไงเพื่อนๆก็ต้องจองโรงแรมแค่ว่าถ้ากักตัวกรุงเทพหรือพัทยาก็ ต้องเป็นโรงแรมกักตัว AQ ไปแต่ถ้าจะเข้าภูเก็ตก็คือฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องกักตัว แต่ก็ต้องเป็นโรงแรมชาพลัสที่ภูเก็ตแล้วก็ต้องอยู่ภูเก็ตอย่างน้อย14คืนถึงจะไปต่อจังหวัดอื่นได้ ควบกับอีกคนหนึ่งตอนนี้กลับเข้าไทยยังต้องจ่ายค่าโรงแรมกักตัวอยู่ไหม <laughs> เขาไม่ค่อยได้ฟังเราหรือเปล่าอ๋อเอาคนเดียวกันนี่นะ <laughs> เขาไม่ค่อยได้ฟังเราหรือเปล่าเพราะเราพูดเรื่องกลับไทยบ่อยมากก็ยังต้องจ่ายค่าโรงแรมกักตัวอยู่ครับ ก็อย่างที่บอกลงกรุงเทพก็คือกักตัว AQ ถ้าไปลงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้องฉีดวัคซีนครบก่อนแล้วก็ไม่กักตัวแต่ต้องอยู่อย่างน้อย14คืน ต่อมา ติดตามดูเกือบทุกคลิปเลยถ้าจะทำวีซ่าฝรั่งเศสติดต่อที่ไหนคะตอนนี้แฟนเราอยู่ที่ภูเก็ตเราอยู่กรุงเทพยังไม่เจอกันเพราะภูเก็ตปิดกั้นคนในประเทศ ก็คนในประเทศ ก็เข้าได้แต่ว่าต้องโชว์หลักฐานใช่ไหมคือติดต่อทางอะไรด่านตรวจเข้าไปแล้วก็โชว์หลักฐานว่าจะมาหาแฟน แล้วก็จะต้องฉีดวัคซีนซีโน2เข็ม ทั้งแวคทั้งฟาร์ม แล้วก็หรือแอสตรา1เข็ม แล้วก็ตรวจโควิดด้วย ฉีดบวกตรวจด้วย ก่อนเข้าคือ2ชั้น ที่อยากทำวีซ่าฝรั่งเศสระยะยาวนะครับ คือเข้าได้เฉพาะระยะยาวนะฝรั่งเศสตอนนี้ แล้วทำไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ ก็คือจะต้องเป็นวีซ่า long stay type D เท่านั้น เขาเคยมีคลิปอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีหลายคนที่ผ่านแล้วฝรั่งเศส เพราะว่าผ่านด้วยวีซ่า long stay type D คือวีซ่าระยะยาวเนี่ยนะ ไม่ใช่วีซ่าเชงเก้นนะ เป็นวีซ่าระยะยาว type D เท่านั้น ต่อมาอิตาลีถ้าเป็นวีซ่าธุรกิจสามารถเดินทางเข้าได้ไหมคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ใช้เช็คเลยนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ พอเราเลือกทุกอย่างมาหมดแล้วก็จะเจอหน้านี้ เขาบอกของอิตาลีนะอันนี้ เขาบอกว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ย คนที่จะเข้าได้ก็คือต้องมี คุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ มีข้อ A เนี่ย proven work reason ไปทำงาน ลองดูก็ได้ ถ้าเราพิสูจน์ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ลองดูก็ได้ ถ้าได้ไม่ได้จะช่วยบอก <laughs> ก็เขาบอกเองนี่ ถ้าเกิดไปทำงาน แล้วก็กรณีอื่น กรณีเยี่ยมแฟนนะครับ มาดูข้อ J ก็คือตัวตรงท้ายเลย เยี่ยมเยียน เยี่ยมแฟนสามารถเข้าได้ ก็คือกรณีที่ไม่ได้อยู่ร่วมกัน แต่ว่าสามารถพิสูจน์ความสัมพันธ์ที่มั่นคง ก็สามารถเข้าอิตาลีได้ กรณีเยี่ยมแฟน คืออิตาลีเนี่ยเขาไม่มีข้อยกเว้นเรื่องวัคซีนให้คนไทยนะ เขายกเว้นให้แค่ พวกอเมริกา ญี่ปุ่น แคนาดานั่นเอง แต่ว่าต่อให้ฉีดวัคซีนครบก็เขาไม่ยกเว้นให้ ฉะนั้นต่อให้ฉีดวัคซีนครบก็ ต้องเป็นเยี่ยมเยียนอยู่ดี ที่เราบอกว่ากฎระเบียบบางประเทศมันต่างกัน ครับ แล้วก่อนเข้าอิตาลีก็คือตรวจโควิด 72 ชั่วโมงก่อนถึงอิตาลี แล้วก็กรอกฟอร์มออนไลน์ แล้วก็กักตัว 10 วัน แล้วก็ต้องมีตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ครบ 10 วันแล้ว อันนี้เขาบอกว่าพี่อยู่แถวมิวนิกเขาบอกว่าใครยังไม่ฉีดวัคซีนจะเข้าไปนั่งดื่มหรือทานอาหารไม่ได้ คุณออฟกับแฟนฉีดหรือยังคะ ขอให้เที่ยวให้สนุก ฉีดแล้วครับ มาฉีดที่นี่ที่เยอรมันเข็มหนึ่ง ฉีดจากไทยไปแล้วเข็มหนึ่งก็ฉีดไข้เป็นครบ2เข็มแล้ว บังเอิญเราโชคดีเข้ามาได้ตอนที่เขายังไม่ได้ห้ามไง คือเราเข้าขอแบบสวิตเซอร์แลนด์นะ ตอนนั้นเขายังให้ขอท่องเที่ยวได้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ว่าโชคดีก็ยังไม่เชิงละเพราะว่าออฟก็ศึกษามานานแล้ว แล้วพอเขาเปิดปุ๊บออฟก็รีบเลยไง ฉะนั้นต้องเกาะติดนิดนึงใครที่ตอนนี้จะขอแล้วปรากฏว่ามันยังไม่เข้าข่ายที่เขาจะให้อะไรเงี้ยก็เกาะติดเลย แล้วได้เมื่อไหร่ปุ๊บรีบขอเลย ต่อมารอของสวีเดนค่ะ เราได้ฉีดครบ2เข็มแล้ว เคยเจอแฟนมา4ครั้ง อ่านข้อมูลในเว็บบอกเปิดให้ขอแล้ว แต่เรายังไม่ค่อยชัวร์เรื่องเงื่อนไขการเข้า สวีเดนนี่เคยพูดอยู่คลิปหนึ่ง ตอนนี้เขายังให้คนไทยอยู่นะครับ มีหลักฐานเดี๋ยวลิงก์นี้ลงเอาไว้ใต้วิดีโอ ตรง หัวข้อเนี่ย if you are a foreign national from country outside EU ก็คุณมาจากประเทศที่อยู่นอกยุโรป แล้วมาดูตรงนี้เลย exempt travelers เนี่ย ก็คือคนที่ได้รับการยกเว้นก็จะมีไทยแลนด์อยู่นี่ด้วย เขายังยกเว้นให้ไทยแลนด์อยู่นะ แต่ว่าจะต้องมีการตรวจโควิดไม่เกิน 48 ชั่วโมง before entry ก็โหดนิดนึง แต่ว่ายังให้เข้าได้อยู่ เพราะว่าเขายังยกเว้นให้คนไทย ฉะนั้นใครที่วีซ่าเชงเก้นสวีเดนผ่านแล้วช่วยมาแชร์นิดนึงนะครับว่าได้จริงหรือเปล่า กำลังไปขอวีซ่าเยี่ยมแฟนที่เยอรมันค่ะ เคยได้เชงเก้นมาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะต้องโชว์หลักฐานตรวจโควิด หรือหลักฐานการฉีดวัคซีน หรืออย่างใดอย่างหนึ่งคะ ถ้าได้วีซ่าแล้วเนี่ย ก็แค่ตรวจโควิด 48 ชั่วโมงก่อนเข้าเยอรมัน แต่ถ้าเกิดว่าฉีดวัคซีนแล้วด้วย แต่เยอรมันเขายอมรับแค่แอสตราไทยนะครับซีโนแวคซีโนฟาร์มเขายังไม่ยอมรับนะ ฉะนั้นก็หลักฐานการฉีดวัคซีนก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ฉะนั้นก็ต้องตรวจโควิดนั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมหลักฐานความสัมพันธ์ด้วยนะครับ รูปถ่ายคู่ อันนี้นอร์เวย์มาควบกันเลย ตอนนี้มีใครขอเยี่ยมเยียนนอร์เวย์บ้าง ขอวีซ่าเยี่ยมแฟนนอร์เวย์ไม่ผ่าน นอร์เวย์ตอนนี้ยังโหดอยู่นะครับ ยังไม่ให้ แล้วก็แม้กระทั่งเราฉีดครบเขาก็ยังไม่ให้ เขาฉีดวัคซีนครบเขาให้แค่บางประเทศแล้วก็ให้แค่คนจากยุโรปด้วยกัน คือเขายอมรับหลักฐาน EU COVID-19 Certificate ของยุโรป แต่เขาไม่ยอมรับหลักฐานฉีดวัคซีนของประเทศอื่น ก็เลยกลายเป็นว่าต่อให้ฉีดแล้วก็ยังไม่ได้ ได้แค่คนที่อยู่ในยุโรปจะไป ก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนๆที่บังเอิญมาฉีดที่ยุโรปแล้วก็ได้ EU COVID Certificate แล้วก็จะเข้าได้ แต่ฉีดจากไทยก็ไม่ได้นะ อันนี้ฝรั่งเศสถ้าฉีดซีโนฟาร์ม2เข็มเข้าฝรั่งเศสได้ไหมคะ เขายังไม่ยอมรับนะ เขายอมรับแต่แอสตราไทย ฉะนั้นซีโนฟาร์มไม่เกี่ยว เขายังไม่รองรับซีโนฟาร์ม เราก็ทำเรื่องในรูปแบบเหมือนยังไม่เคยฉีดอะไรมาใช่ไหมคะ หรือทางฝรั่งเศสหมายถึงฉีดซีโนฟาร์มห้ามเข้าประเทศเลย ไม่เกี่ยว <laughs> คือถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนที่เขายอมรับ ก็ถ้าฝรั่งเศสนะ เฉพาะฝรั่งเศสทำวีซ่าระยะยาว long stay type D คือปกติเราจะทำวีซ่าเชงเก้นไง เป็นวีซ่าระยะสั้นใช่ไหมตอนนี้ไปทำวีซ่าระยะยาวออฟเคยมีลงคลิปไว้อยู่ ลองไปค้นดูนะครับ หรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ มีคนผ่านหลายคนแล้ว คือสรุปว่าถ้าเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย ก็ขอวีซ่าระยะยาวอย่างที่ออฟบอก แต่ถึงเราจะฉีด แต่เป็นไม่ใช่แอสตราไทย ก็ขอเหมือนคนยังไม่ได้ฉีด อันนี้ของเยอรมันฉีดไข้ได้หรือเปล่าครับ ที่ผมได้รับคือซีโนแวค2เข็มบวกไฟเซอร์1เข็ม อันนี้อด <laughs> ไม่ได้ เพราะว่าเขายอมรับแค่วัคซีนของ EU ที่ EU รับรองไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอสตราซีโนแวคเขายังไม่ยอมรับ ฉีดไข้แบบนี้ก็ไม่ได้ ต้องเป็นฉีดไข้ใน4ยี่ห้อที่เขายอมรับ เคยอยู่เยอรมัน20กว่าปีกลับมาไทย10กว่าปีจะกลับไปเยี่ยมญาติเยี่ยมลูกที่เยอรมันตอนนี้จะไปได้หรือเปล่าคะ ได้ครับกรณีครอบครัวมีหลักฐานราชการยืนยันสูติบัตรอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงสูติบัตรลูกอย่างเงี้ย ก็ขอในฐานะว่าไปเยี่ยมเยียนครอบครัวไงแล้วก็โชว์หลักฐานถ้าได้วีซ่าแล้วก็โชว์หลักฐานที่ตอนก่อนจะขึ้นเครื่องบินให้เจ้าหน้าที่เขาดู ตอนนี้อยู่สเปนจะเดินทางไปประเทศอื่นได้ไหมเพราะฉีดซีโนฟาร์มก็ไปดูที่ออฟบอกตอนแรกๆครับประเทศไหนที่เขายอมรับซีโนฟาร์มก็เข้าได้ เข้าอเมริกาตอนนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างคะเราก็ลืมอเมริกาไปเลยเนาะ คือ <laughs> จริงๆไม่ได้ลืมจริงหรอกแต่ว่าอเมริกาตอนเนี้ย เรื่องของการนัดหมายอ่ะ มันไปปีหน้าเลย หมายถึงว่ากลางปีหน้าเป็นอย่างเร็วเลย เลยไม่ค่อยอยากโปรโมทมากเพราะว่าขอไปก็กว่าจะได้ไปสัมภาษณ์ก็ หลังกลางปีหน้าอยู่ดี คือแต่จะทำเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะครับหมายถึงว่าเราก็สามารถกรอกใบสมัครเสร็จแล้วก็ไประบบนัดหมายคือว่ามีคลิปพวกวิธีการขอวีซ่าอเมริกาอยู่แล้ว แล้วก็จ่ายค่าวีซ่าไปแต่ว่ายังไม่ได้นัดหมาย ยังไม่ได้นัดหมายก็ได้ ถ้าเราไปนัดหมายแล้วก็มีเวลา1ปีไม่เกิน1ปีที่จะเปลี่ยนวันนัดได้ ผมมีใบเชิญที่ชาวเยอรมันเชิญแต่ว่ามีการเชิญ2ชื่อในใบเดียวกัน สามารถใช้ขึ้นขอวีซ่าได้ไหม ได้ครับได้ ปกติเชิญเป็นกลุ่มเขาก็อยู่ในใบเดียวกันอยู่แล้วนะ คุณออฟคะอยากปรึกษาเรื่องวีซ่าโดยตรงกับคุณออฟได้ไหมคะถ้าถามเฉยๆก็มาถามในนี้แหละครับเดี๋ยวมีคนมาตอบหรือไปถามในกลุ่มก็ได้ แต่ถ้าติดต่อส่วนตัวก็จะเป็นเรื่องการรับงาน อันนี้มีคนมา confirm แล้วพี่ขอระยะยาวฝรั่งเศสค่ะคุณออฟตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง72ชั่วโมง ไม่ต้องกักตัวไปไหนก็ได้ไม่มีใครมาเอาเราไปกักตัวปกติดีค่ะ confirm แล้วไงวีซ่าระยะยาวฝรั่งเศส Type D D Doc ผ่าน ย้ำนะครับฝรั่งเศสช่วงนี้ ก็คือขอเชงเก้นไม่ได้ เขาก็ปิดกั้นเหมือนประเทศอื่นแต่แค่ว่าการขอวีซ่าระยะยาวของเขาทำไม่ยากประเทศอื่นไม่มีแบบนี้นะมีแต่ฝรั่งเศสก็เลยกลายเป็นว่าเราเลยลักไก่ขอวีซ่าระยะยาวได้ เดนมาร์กเข้าได้ไหมคะเดนมาร์ก ไม่รู้เป็นกรณีไหนเข้าได้เฉพาะเยี่ยมเยียน แล้วก็ต้องเขาจะเรียกว่า worthy purpose เหตุผลอันคู่ควรก็เฉพาะครอบครัวนะครับพ่อแม่สามีภรรยาลูกแล้วก็ถ้าเป็นกรณีเยี่ยมแฟนต้องลุ้นอีกทีหนึ่งต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเขาจะให้ไหม เห็นคนนี้ถามเรื่องสวิสก็เลยคิดว่า ถ้าใครมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนครบแล้วแล้วก็เป็นกรณีท่องเที่ยวนะครับ ก็มาที่สวิสได้หมายถึงว่ามาขอสวิสท่องเที่ยวนะแต่ต้องฉีดวัคซีนครบซึ่งเขายอมรับวัคซีนทุกอย่างที่ประเทศไทยฉีดอ่ะ ซีโนแวคซีโนฟาร์มแอสตราเซเนกาหรือแม้กระทั่งฉีดไข้ซีโนบวกแอสตราก็ได้ ฉะนั้นถ้าจะท่องเที่ยวและฉีดวัคซีนครบแล้วมาขอที่สวิสเลย ก็คนนี้ถามว่าเข้าสวิสต้องฉีดครบโดสอย่างน้อยกี่วันก็14วันครับฉีดครบแล้วก็รออีก14วันก็ขึ้นเครื่องบินได้เลยถ้าเข้าอิตาลีจากสวิสต้องกักตัวไหมคะ คำถามข้อ2ถ้าเข้าอิตาลีจากสวิสต้องกักตัวไหมคะ อันนี้ย้ำเลยนะครับเฉพาะอิตาลีนะเข้าจากยุโรปเนี่ยถ้าเรามีหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ต้องอยู่สวิสหรืออยู่ประเทศอื่นประเทศในยุโรปอย่างน้อย14วันก่อนด้วยนะครับถึงจะเข้าอิตาลีได้นะถ้าอยู่ประเทศอื่นในยุโรปครบ14วันแล้วคือมาจากไทยเนี่ยเหมือนเดิมต้องกักตัวต้องตรวจโควิดแต่ถ้าเกิดว่ามาจากยุโรปก็อยู่ยุโรปอย่างน้อย14วันแล้วก็ก่อนเข้าก็ถ้าเรามีใบรับรองการฉีดวัคซีนครบโดสอิตาลีรู้สึกเขาจะรับแต่วัคซีน EU นะฉะนั้นตอนนี้ฉีดอะไรไม่ได้บอกรับแต่วัคซีน EU ด้วยฉะนั้นถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนที่ EU รับรองคือไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอสตราแล้วก็ต้องตรวจโควิดก่อนเข้า ครับเอาเป็นว่าอยู่สวิสหรืออยู่ประเทศอื่น14วันตรวจโควิดก็สามารถเข้าอิตาลีได้โดยที่ถ้ามาจากประเทศในยุโรปด้วยกันไม่ต้องกักตัว เข้าสโลวีเนียและประเทศเล็กๆในอิตาลีได้ไหมคะเช่นซานมาริโนก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับคือย้ำว่าต่อให้เว้น14วันแล้วหลังจากครบเข็ม2จากไทยแล้วเข้าประเทศในยุโรปอย่างสวิส แล้วจะเข้าอิตาลีเลยไม่ได้นะจะต้องเว้นอย่างน้อยอยู่อย่างน้อย14วันก่อนถึงจะเข้าได้อันนี้ออฟโชว์หลักฐานนิดนึงนะครับเดี๋ยวเว็บนี้จะลงเอาไว้คือเรามาเลือกประเทศนี่ไงเราเข้าอิตาลีจากสวิสประเทศไหนที่เราอยู่14วันก่อนเข้าอิตาลีสวิส แล้วก็ตรงนี้ก็บอกเลยนะครับลองมาอ่านกันดู ถ้าเราเปลี่ยนเป็นว่าอันนี้เราเข้าจากสวิสเสร็จแล้ว14วันก่อนเข้าอิตาลีเราอยู่ไหน ถ้าสมมุติว่ามาลงสวิสแล้วเข้าอิตาลีเลย ก็ไม่ได้ไง <laughs> ก็จะไม่ถือว่าไม่ถึง14ใช่ไหมสมมุติว่าตรงนี้เป็นไทยแลนด์ปุ๊บก็กฎระเบียบมันก็จะเปลี่ยนเป็นว่า กักตัวหรืออื่นๆก็ต้องลองมาเช็คดูนะครับ ฉีดไข้ค่ะเข้าตุรกีกับฟินแลนด์ได้ไหมคะ ตุรกีเข้าได้อยู่แล้วไม่ต้องฉีดก็เข้าได้ อยู่ได้30วันฟรีวีซ่าส่วนฟินแลนด์ก็ต้องฉีดเป็นซีโนแวคหรือซีโนฟาร์ม2เข็มนะครับเขายังไม่ยอมรับแอสตราไทย กรณียังไม่เคยเจอแฟนเลยแต่มีใบเชิญและจดหมายเชิญควรยื่นไหมคะช่วงนี้แนะนำหน่อย ยื่นได้ครับแต่ว่าจะเสี่ยงไม่ผ่านโอกาสไม่ผ่านสูงก็ลองดูเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไปดับความฝันก็ลองดูแต่โอกาสผ่านก็จะน้อยกว่าคนที่เคยเชิญ คนที่เคยเจอตัวแล้ว แล้วก็อย่าลืมมีอีกด่านหนึ่งหลังจากได้วีซ่าแล้วก็จะไปเจอด่านก่อนขึ้นเครื่องที่เจ้าหน้าที่เขาจะต้องขอดูว่ามีหลักฐานความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไหม จะเข้าดูไบ ต้องทำไงบ้างช่วงนี้ก็ดูไบเข้าได้ปกติอยู่แล้วนะครับก็คือ ออฟเคยมีคลิปอยู่แล้วหรือถ้าทำไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้แล้วก็ตรวจโควิดก่อนเข้า72ชั่วโมง แล้วก็ซื้อประกัน ก็2คำถามสุดท้ายที่ว่าอนุโลมแอสตราไทยดูตรงไหนล่ะครับพอดีผมจะเข้าฝรั่งเศสเดือนหน้านี้ ก็มีแปะลิงก์เอาไว้เดี๋ยวจะลงไว้ใต้วิดีโอแล้วกันก็คือที่ว่าสถานทูตฝรั่งเศสในไทยเนี่ยเขาบอกว่ายอมรับแอสตราไทย อันนี้นะครับหัวข้อวัคซีนที่ประเทศฝรั่งเศสรับรองและเงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตาม นี่ท่อนนี้นะครับโควิด -19 วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทย ฉะนั้นฝรั่งเศสยอมรับแอสตราไทยแน่นอน คำถามสุดท้ายไปฉีดอยู่เยอรมันได้ไหมคะ ก็มีคนมาตอบแทนแอดมินได้ค่ะถ้าเข้ามาได้ครับออฟก็จะตอบแบบนั้นพอดี <laughs> ก็คือถ้าเราสามารถขอวีซ่าได้แล้วก็ฝ่าด่านที่ว่าตรวจเอกสารก่อนขึ้นเครื่องได้ก็เข้าเยอรมันได้โดยที่ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็คือมีการตรวจโควิด48 ชั่วโมงก่อนถึงเยอรมันแล้วก็มาฉีดที่นี่ได้แต่ต้องทำใจว่าอาจจะไม่ได้ฉีดให้ทุกที่นะครับฉะนั้น บางทีเราอาจจะต้องแบบไปวิ่งหาว่าที่ไหนเขายอมฉีดให้เราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องกลับไปดูคลิปที่ออฟเคยพูดได้ครับฉีดวัคซีนที่เยอรมันอะไรเงี้ยลองค้นดูนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการขอวีซ่าไปต่างประเทศช่วงนี้แต่ทำไม่เป็นจริงๆก็ติดต่อ GoNoGuide ได้หรือว่าถ้ามีคำถามนะครับก็มาถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยขอบคุณที่รับฟังนะครับ